โอเค
คือวิตามินดีช่วยหมดทุกฟังก์ชัน
ค่ะ อืม
ทั้งในเรื่องของจำนวน ในเรื่องของการวิ่ง ในเรื่องของรูปร่างของสเปิร์มที่ปกติ ในเรื่องของการหลั่งน้ำเชื้อที่มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้อีกงานวิจัยคือ
ค่ะ ดี เอ็นเอ
ดี เอ็น เอ ที่แตกหัก
ใช่ค่ะ
ก็ยังช่วยด้วย
ค่ะ
อีกวิตามินหนึ่งค่ะที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของการบำรุงสเปิร์มนะคะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยบำรุงทั้งผู้หญิง บำรุงทั้งผู้ชายนั่นก็คือวิตามินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีสมชื่อเลยค่ะคุณเกศรู้ไหมคะว่าผู้ชายที่มีบุตรยากเนี่ยสี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
น่ะมาจากปัญหาการขาดวิตามินดีค่ะ
โอ้โห นะคะ มีงานวิจัยนะคะที่ชื่อว่า Relationship between serum vitamin D level, semen parameters and sperm D N A damage in men with unexplained infertility ที่ตีพิมพ์ในวารสาร European Review for Medical and Pharmacological Science นะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ของประเทศตุรกีครูก้อยเขาทำการศึกษาเกี่ยวกับระดับวิตามินดี
ตุรกี ค่ะ
และความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ของสเปิร์มในผู้ชายที่มีภาวะมีบุตรยากค่ะ
อืม ค่ะ เขาก็นำผู้ชายที่มีบุตรยากเนี่ยนะคะ
อืม
คือพบว่า สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายมีบุตรยากอะมาจากการที่มีวิตามินดีในร่างกายเนี่ยต่ำนะคะโดยการให้รับประทานวิตามินดีนะคะซึ่งจากการศึกษาพบว่าค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ผู้ชายที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะ ที่มีสาเหตุมาจากการขาดวิตามินดี
อืม
นะคะ ส่งผลทำให้เกิดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ในส่วนหัวของสเปิร์มเนี่ยถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าวิตามินดีเนี่ยมันช่วยส่งเสริมอัตราการเคลื่อนที่ของสเปิร์มด้วยครูก้อย
ของสเปิร์มค่ะ
จากงานวิจัยที่ชื่อว่า Is there a relationship between serum vitamin D and semen parameters a cross-sectional sample of the Iranian infertile men นะคะ
อืม
ตีพิมพ์ในวารสาร Basic and Clinical Andrology เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดของประเทศอิหร่าน
อืม อิหร่าน
ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับระดับของวิตามินดีต่อคุณภาพของน้ำอสุจินะคะ ในผู้ชายที่มีภาวะมีบุตรยาก
อืม
จำนวนสามร้อยห้าสิบคนค่ะ
สามร้อยห้าสิบ คน อันนี้ค่ะเขาศึกษาแบบเจาะเราไปเลยนะ ของผู้ชายมีบุตรยากเอามา
อืม
สามร้อยห้าสิบ คนเลยค่ะ แล้วก็มาดูคุณภาพน้ำเชื้อนะคะว่าวิตามินดีเนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพน้ำเชื้อยังไงนะคะ
ค่ะ อืม อืม
พบว่าการได้รับวิตามินดีที่เพียงพอจะช่วยให้ปริมาณน้ำอสุจิเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คือ volume เพิ่มขึ้น
อืม
จำนวนอสุจิเพิ่มขึ้น ก็คือในเรื่องของ sperm concentration
ค่ะ
อัตราการเคลื่อนที่ของสเปิร์มเพิ่มขึ้น สี่สิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ก็คือ motility
อือฮึ ค่ะ
รูปร่างของสเปิร์มปกติขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือวิตามินดีช่วยหมดทุกฟังก์ชัน
โอเค ค่ะ อืม
ทั้งในเรื่องของจำนวน ในเรื่องของการวิ่ง ในเรื่องของรูปร่างของสเปิร์มที่ปกติ ในเรื่องของการหลั่งน้ำเชื้อที่มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้อีกงานวิจัยคือ
ค่ะ ดี เอ็นเอ
ดี เอ็น เอ ที่แตกหัก
ใช่ค่ะ
ก็ยังช่วยด้วย
ค่ะ
ควรหาทานวิตามินดี
วิตามินดีค่ะ